โอ้แม่นตัวเหนี่ยวนะแม่เฒ่าเนาะนี่เนาะ ตัวเหนี่ยวพี่น้องนี่ ตัวเหนี่ยวตัวเหนี่ยว ขายได้ได้ตัวเหนี่ยวนี่เฮ้ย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  ไม่ยังไม่เท่าอันนี้ แมงข้าวสารไม่ยังกันเนี่ยพี่น้องนี่นะเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยปลาเนาะนี่เนาะ ปลายอนบ่ครับนี่นี่เฮ้ยมาได้ไสนี่นัดดับเพลิงบ่ อันนี้คือสุดเก็บกู้ระเบิดบ่นี่
น้องเป็นคนลาว
เอ้ยเอ้ย
เข้มขาวขาวเนื้อเนื้อเย็น
เอ้ยสวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะจะมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับพาพี่น้องมาเลาะมาเสาะมาแซบครับที่ตลาดนัดยมราชนะครับสปปลาวครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็คึกคักครับพี่น้องเลยและกับบรรยากาศนะครับบ่ว่าสิเป็นปูเป็นปลาเป็นผักเป็นหญ้าเป็นหอยมีครบเบิดครับพี่น้องเออเพิ่นก็ออกมาซื้อแนวอยู่แนวกินนะครับซื้อปูซื้อปลาแบบนี้แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาไปย่างเลาะนำกันนะพี่น้องเนาะที่ตลาดนัดลาวเมืองยมราชแขวงคำม่วนครับพี่น้องครับไปเลาะครับ ของกินลาวๆพี่น้องบักกอก บักกอกบักกอกกินอยู่ประจำดอกอันนี้ฮะ เออมันบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เฮือนนี่ถือบักกอกตลอดอยู่ดอก นี่ปลาเข็งเนาะ ปลาเข็งน้อยเนาะนี่เนาะ ยุ่มย่อมยุ่มย่อมยุ่มย่อมอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้คักขนาด ปลาข้อน้อยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ปลาข้อน้อยเด้คักเลยนี่เอาไปป่นเนาะ สำนี้แล้วพอดีป่นนี่นะ ปลาข้อน้อยพี่น้องเอ้ย นี่พอดีป่นสำนี้พี่น้อง อืม พากันโซอย่างกันเนาะนี่เนาะ โซว่าสิขายยังได้ดีเนาะเนี่ย เออไปเท่าขายยังไม่เท่าฮะ ไปเท่าพามาขายบ่โอ้มาตั้งแต่จักโมง มาตั้งแต่จักโมง แปดโมงเช้าก็มาแล้วโอ้ มีวันจันทร์กับวันพฤหัสเนาะ โดยโดยโดย เอาของมาขายพี่น้องเอ้ยนี่ ก็ซื้อมาบ้างอาจจะเก็บมาบ้างเก็บมาเองบ้างเออซื้อต่อเข้ามาบ้างมาขายเพราะว่าเป็นแม่ค้าก็ต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับ หาเองแน่ หาซื้อต่อจากหมู่มาขายแน่สิละเนาะเอากำไรจะเล็กจะหน่อยเนาะ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย อ๋อเรากินผักหลายแล้วเรางามแน่เนี่ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อกล้องไฟละงวกไปหาเล่าแล้วเนี่ย โอ้ พุ่นสะพอเรามาหากันเนาะ พี่น้องสะพอเรามาหากันนะพี่น้อง เออแม่ค้าก็งามคนซื้อก็งามพี่น้องเอ้ย หัวสะดอกบ่าวเตอ ไปต่อครับ มันเป็นจะสั่งแท้อันนี้นะ ฮะ ตื่นลุยแต่ไล่อยู่แท้ลูกเอ้ยเนาะ โอ้ไม่เท่าเห็นหยังอันนี้ ผู้สาวจะเอาเอายังไปกิน
ยังบ่ฮู้
ยังโมโหบะโอ้ โอ้แม่นตัวเหนียวนะแม่เท่าเนาะนี่เนาะ ตัวเหนียวพี่น้องนี่
ตัวนี้
ตัวเหนียวตัวเหนียว ขายได้ได้ตัวเหนียวนี่
สิบพัน
สิบพันพี่น้องเอ้ย อืมหาดหนึ่งหาดหนึ่งเนี่ยสิบพันอืมอันนี้เป็นหอยหยัง
อันนี้นะ
โดย
กี้
หอยกี้บ่โอ้แม่เฒ่าไปหาเองบ่เรื่องมาแต่ไส
โอ้ไปหาตามมันห้วยตามหนองมาแล้ว
หาตามห้วยตามหนองโอ้เก่งเนาะ
มาแล้วก็ต้มแล้วก็แกะ
เออมาแล้วก็ต้มแล้วก็แกะเอามาขายแหละเนาะอืมห้วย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 ไม่ยังไม่เท่าอันนี้
ขาย แมงข้าวสาร
แมงข้าวสาร
เออ
เอาไปเฮ็ดได้แมงข้าวสารนี่
คั่ว
โอ้คั่วซะก่อนบ่
เออคั่ว
อันนี้ยังกินบ่ได้บ่นี่
ยังแล้ว
ยังกินบ่ได้เนาะ
ได้ยังดิ
ยังดิบอยู่
เออ
โอ้แมงข้าวสารพี่น้องเอ้ยต้องเอาไปคั่วซะก่อนเนาะ
คั่วใช่ก่อน
อืมสิบพันคือกันบ่แมงข้าวสารสิบพันพี่น้องเอ้ย
มันได้ค่ะคั่วแล้วมัน
อืมอืมนี่พี่น้องโอ้ถาดละเศร้าบาทพี่น้อง
มีแต่สิบพัน
อืมเราก็มากินเหนียวคือกันนี่ก็ได้แซ่บบ่เป็นตาแซ่บอยู่บ่เออเจ้าจะไปเฮ็ดหยังกินฮะเอาไปอ้ออ้อใส่ผักหยังใส่ข้าวคั่วนี่ติกินกับไผบัดนี้
หอมแล้ว
กินกับลูกผัวเด้ซะโอ้ผัวบ่อยู่โอ้บ่ถามเราดอกแต่คันผัวบ่อยู่คันผัวเราอยู่สิขอไปกินข้าวนำเราอยู่อืมเพื่อเพื่อได้คุยนำผัวเรานะ <laughs> อืมพี่น้องเหนียวอันนี้เออ
ไปเนาะ
โอ้คักขนาดปลาซิวปลาซิวหน่อยเนาะปลาซิวน้อยพี่น้องเอ้ยคักขนาดฮะเด็ดหัวแล้วอื
เด็ดหัวเรียบร้อยแล้ว
ใส่ขี้ด้วยเนาะอันนี้เขาลองของเนาะ
ใส่ขี้
ใส่ขี้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยผู้ใดมักประเภทใส่ขี้เนี่ยมาเอาเลยนะครับเด้อแต่ว่าแม่เฒ่าผมบ่กินเด้อันนี้มันใส่ขี้เรียบร้อยแล้วนะแม่เฒ่าโอ้ยข่อยบ่กินเด้ว่าซั่นมาเอาหยังมาใส่ขี้มันบ่ว่าเนี่ย <laughs> ผู้สาวมาซื้อหยังมาหาซื้อปลาปลาหยังไปปลานิลโอ้อยู่ทางพุ่นเด้อปลานิลอยู่ทางพุ่นเด้อเออ <laughs> ปานเพิ่นฮู้จักอะนะเพิ่นเห็นนะเพิ่นเลยบอกเขาอืมนี่หนังควายบ่หนังควายพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่แม่นหนังเข้มนะครับหนังควายอันนี้ <laughs> หนังเข้มหั่นล่ะแต่ว่าเป็นหนังควายเนาะอืมแม่ค้ากำลังเตรียมบักถั่วอยู่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเป็นซื้อมามัดเท่าใดฮะมัดละสามพันมาขายให้มัดเท่าใดบัดนี้มัดละห้าพันพี่น้อง <laughs> เออดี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  <coughs> โอ้ยไอแล้วพี่น้องเอ้ยอุ้ยหน่อเหนียวนี่พี่น้องหน่อเหนียวนะครับนี่ใหญ่ๆเลยหลายๆเลยครับนี่เออจักพันครับนี่อันละสิบพันนี่บ่โอ้คือมาขายถูกแท้เออซ่อนเมื่ออยากตายเนาะเอามาขายแบบสิบพันเนาะเออเขายังว่าแพงอยู่เออกรุณาอย่าต่อถ้าจะต่อไปซ่อนเองเขียนป้ายใส่ไว้ด้วย
ความนะจากว่า
เออเนาะเออมาซื้อของกรุณาอย่าต่อถ้าอยากต่อไปซ่อนเองสนอกเออเขียนไว้ตรงเด้อเออได้การพี่น้องเอ้ยอุ้ยไม่ยังกันเนี่ยพี่น้องเลยเพิ่นเฮ็ดอย่างกันเนี่ย
มันนอกจาก
หึหึ
น้อย
อุ้ย
เอาเนาะ
ปลาน้อยเนาะปลายอนบ่ครับนี่
เออปลาย้อนปลาย้อน
ปลายอนพี่น้องเอ้ยยังเป็นๆอยู่ครับดิ้นดาวๆอยู่ครับพี่น้องนี่สดๆอยู่คนคนให้เบิ่งดีกว่าเห็นมันสดๆนะ
ยันเงี้ยงมัน
โอ้เงียงมันสิปักมือเนาะอืมพี่น้องนี่ผู้สาวมาซื้อปลายอนเลยพี่น้องเอ้ย
ได้ขีดหนึ่งเนี่ยเอาเรือจะขีดหนึ่งมันก็
อืม เอาไปเฮ็ดหยังกินยายเอาไปปิ้งเลยบ่โอ้ได้จักโตฮะ
สี่ตัว
จักจักกีบอันนี้
ขีดหนึ่งสิบพันพันได้จะโตนะ
สิบพันนี่
สี่ตัว
สี่โตสิบพันได้สี่โตพี่น้องขีดนึงพอดี
คำโลละแสนเลยจ้ะ
โอ้โลละแสนเนาะ
ตัวนี้เราโลแปดสิบ
โลละแปดสิบแปดสิบพันพี่น้องอันนั้นปลาหยังอะนะแปดสิบพันนะ
ปลาย้อนคือการหักปลาย้อนอัน
ยอนคนละแบบ
เออคนละสาย
อืม
อันนี้ปลายังเอออันนี้ปลาเพาะอันนี้ปลาเพาะสี่สิบ
อันนี้ อันนี้ให้ย้อนใส่เสียงแคนพี่น้องอันนี้ให้ย้อนใส่เสียงกลอง <laughs> ไม่เป็นนั่นสิ
สร้างแล้ว
ปลาย้อนเนาะเออ
ปลาย้อน
ย้อนใส่เสียงแคนกับย้อนใส่เสียงกลองพี่น้องเลยคักขนาดครับตลาดนัดยมราชครับพี่น้องครับผู้สาวก็ซื้อทั้งผักทั้งหญ้าทั้งหมู
สวย
ทั้งปลานะครับสวยก็สวยอีกพี่น้องกล้องก็จนบ่อยากหนีไปใส่กล้องก็พยายามจับเอาไว้เบิ่งดูนี่อืมพี่น้องเอ้ยป่าเขาจนบ่ได้เบิ่งเบิ่งปลาดีกว่าครับ
ป่านี่ก็มาจากไทยพุ่นละค่ะ
อืม บ่อยู่มาแต่ใส่บ้านใด
หนองบก
เมืองหนองบกบ่
หนองบก
โอ้เอาความมาแต่หนองบกได้ผู้สาวบ่เต้เห็นอยู่บ่นะผู้สาวได้มีแต่คนงามได้อันนี้ผู้สาวเรือน้อยอันนี้ฮะนี่
เหลือน้อย
ผู้สาวเรือน้อยเนาะหัวสะดอกอุ้ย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 กำลังแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่วะแซ่บอยู่วะแซ่บนะครับพี่น้องครับ
ชื่อหยังว่าลืมละผมถามชื่อแล้วลืมแล้วเด้
สาวขายผัก ถามละ
เออ
ลืมละ
ลืมแล้วจักชื่อ
ถ่ายตอนกินมันจากอายได้แล้ววะอืมไปได้สิไปใส่กับไปได้แล้ววะโอ้กำลังคนขนมบ่นี้
ข้าวเมาข้าวเมาข้าวเมา
อุ้ย ข้าวเหมาเมาพี่น้องข้าวเหมาเมานี่คนใส่น้ำตาลนะครับข้าวเม่าใหม่ๆนะครับตำมาใหม่ๆเลยแล้วก็เอามาใส่กะทิใส่มะพร้าวเนาะแล้วก็คลุนใส่น้ำตาลครับพี่น้องครับแซ่บหอมนี่ครับพี่น้องขายเท่าไหร่บัดนี้
เท่าไหร่ก็ขายสิบพันขึ้นเมื่อ
โอ้สิบพันขึ้นไปเนาะ <coughs> สั่งได้พี่น้องโอ้เป็นแต่แนวเป็นแต่แซ่บไม่เท่าได้ยังไม่บ่กินฮะ
ยังบ่ได้หยัง
ยังพยายามยังย่างเลาะเบิ่งอยู่เนาะ
ยังเลาะ
เลาะเบิ่งซะก่อนอะไรไปจะซื้อก็จังซื้อเนาะโดยโดยโดยอืมอันนี้น้ำหวานเนี่ยพี่น้องขนมขนมหรือว่าของหวานเนาะพี่น้องเนาะคนเนาะเราเตรียมเงินมาซื้อของหวานเป็นมัดเป็นมัดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่อนซอนเด้ใส่เงินเป็นมัดมัดซื้อแนวอยู่แนวกินเมื่อพายเมื่อคนแล้วนี่มันหลายพี่น้องซื้อพักอันนี้ก็ดีพักขนาดโอ้นักผจญเพลิงบ่นี่มาได้ใส่นี่นักดับเพลิงบ่
เก็บกู้ระเบิด
อันนี้คือสุดเก็บกู้ระเบิดบ่นี่ โอ้เอาเอาขอให้อยู่รอดปลอดภัยเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ เลยเลยเลยเออ ทำหน้าที่เต็มที่ครับพี่น้องครับ อืม <coughs> นี่ ศิลปินพี่น้อง
บางคนก็แดงเป็นบ่อ
ศิลปิน อืมศิลปินบ่เห็นหุ่งแล้ววะ
ให้หน้าสะอ่อนนานๆได้เห็น
อืม ใส่กันไปพี่น้องไอ้คนละเล็กคนละหน่อยเนาะ
น้องเป็นคนลาว
เอ้ยเอ้ย
แก้มขาวขาวเนื้อเนื้อเย็น
เอ้ยเอ้ย
เส้นผมสีดำบ่ค่อยเห็น นึกว่าเป็นคนต่างแดน
โอ้เสียงเราดีพี่น้องเอ้า แบ่งปันกันเฮาเด้อ
ดำดำน้องยอมสีทองแต่เมืองนอก